ต่อต่อไปเป็นขั้นตอนและกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ขั้นขั้นตอน ขั้นตอนก็จะเริ่มเมื่อเมื่องานพัสดุได้รับ เอกสารให้ความเห็นชอบวงเงินงบประมาณที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุรายการนั้นจาก สำนักยุทธศาสตร์นะครับ ซึ่งก็ ที่ที่เราคุ้นเคยกันเรียกบห้านะครับก็อันนี้บห้าก็จะใช้สำหรับการ ซื้อพวกพัสดุการจ้างบริการการจ้างเหมาบริการแล้วก็จ้างทำของ ก็ก็ตามตัวอย่างก็จะมีบห้ามาแล้วก็ หน่วยงานก็แนบใบเสนอราคาแล้วก็เมื่อผู้บริหารให้ความเห็นชอบในการจัดซื้อก็ สำนักยุทธก็จะ ออก earmark fund นะครับเป็นเป็นงบประมาณสำหรับการจัดสรรอันตัวนั้นนะครับ ส่วนอีกอันก็คือ ถ้ากรณีที่ซื้อครุภัณฑ์ก็ที่ จะทำเป็นบห้าทับสองมาแต่ทั้งนี้พวกครุภัณฑ์เนี่ยต้องต้องไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับถ้าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ต้อง อันนี้ต้องต้องขอความเห็นชอบจาก ซี ไอ โอ ของมหาวิทยาลัยก่อนซึ่ง โดยปกติก็ประมาณอีกสามสิบวันไอ้ขั้นตอนนี้ต้อง ให้แล้วเสร็จก่อนจึงจะมาเข้ากระบวนการ การจัดซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ได้นะครับ ซึ่งก็เอกสารก็บห้าทับสองแล้วก็ใบเสนอราคาแล้วก็ ใบ earmark fund ของสำนักยุทธแนบมาที่พัสดุนะครับ ถ้าถ้าเป็นกรณีที่เป็นครุภัณฑ์ก็งานพัสดุก็ก่อนที่จะซื้ออะไรได้ก็ก็ต้องมาสร้าง สร้างเขาเรียกว่าสร้างรหัสทรัพย์สินก่อน ซึ่งอันอันนี้ก็จะใช้เฉพาะครุภัณฑ์กับกับที่เป็นงบลงทุนที่เป็นพวกปรับปรุงสิ่งก่อสร้าง อันนี้ก็ต้องไปเข้าไปในระบบ เอ็ม ยู อี อาร์ พี ของของมหาวิทยาลัยก่อนเพื่อแล้วจึงจะดำเนินการในขั้นตอนแรกนะครับ ทีนี้ที่ตะกี้ที่บอกว่าก่อนจะมีบห้าทับสองซื้อ คอมพิวเตอร์ก็ หน่วยหน่วยงานที่ต้องการจะจัดหาคอมพิวเตอร์ก็ต้องต้องมี ฟอร์มขออนุมัติ เสนอผู้บริหาร เทคโนโลยีสารสนเทศระบบสูงหรือ ซี ไอ โอ ของมหาลัยมาก่อนนะครับก็ อันนี้ก็เอกสารพัสดุก็ได้ทำแบบฟอร์มอะไรไว้ใน ในเว็บของของงานพัสดุนะครับว่าเป็นแบบฟอร์มการจัดหาคอมพิวเตอร์ก็สามารถดาวน์โหลดออกมาได้แล้วก็ทางพัสดุก็จะมีขั้นตอนที่ เสนอผู้บริหารส่งให้ให้คณบดีลงนามแล้วก็ ส่งไปที่ กองไอไอทีของมหาลัย ขั้นตอนก่อนนะครับแล้วก็เมื่อได้มาแล้วจึงจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ พอคณบดีลงนามไปแล้วก็ไปที่ กองไอทีไอทีก็ซึ่งก็ประมาณ สามสิบวันนะครับก็จะมีหนังสือตอนนี้มาแล้วก็อนุมัติเห็นชอบรายการเป็นตารางมาให้ซึ่งทางงานพัสดุเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำงานต่อไปครับ อีกกรณีหนึ่งที่ที่ งานพัสดุต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างคือ อันนี้จะเป็นกรณีที่ได้เป็นเป็นงบลงทุน เป็นเป็นค่าครุภัณฑ์ค่าที่สิ่งก่อสร้างที่เป็นประจำปีนะครับอย่างอันตัวนี้อาจอาจจะยังไม่มีเงิน ตัวเงินจาก สำนักยุทธมาแต่ว่าเมื่อเมื่อทางพัสดุได้รับแจ้งจากกองแผนงานว่า ไอ้คณะเวชศาสตร์เขตร้อนจะได้งบลงทุนกี่รายการ แล้วก็ขณะนี้ ผ่านกันมาที่การสภาผู้แทนวาระที่สองแล้วแล้วก็สามารถดำเนินการได้เลยก็เพื่อ ให้มันเร็วขึ้นก็กองแผนก็จะแจ้งมาให้พัสดุดำเนินการ ไปไปไปก่อน แล้วก็เพื่อเมื่อ งบประมาณจากเกาะ สำนักงานออกมาจึงจะทำสัญญาได้ อันนี้ก็ก็ เป็นเป็นการเตรียมความพร้อมจัดซื้อก่อนซึ่งจะจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ต่อไปต่อไปก็เป็นเป็นเข้าไปในขั้นตอนกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้าง ขั้นตอนแรกก็คือ ถ้าถ้ากรณีวงเงินไอการจัดซื้อจัดจ้างนั้นที่มีเกินห้าแสนนะครับ ระเบียบก็ บังคับให้ว่าต้องทำ ประกาศแผนการจัดซื้อจัดจ้างให้ให้สาธารณชนรู้ก่อนแล้วก็ลงประกาศใน ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์เออก็คือ อี จี พี อะครับจะทีนี้ทุกคนก็จะรู้ว่า แต่ละหน่วยงานจะมีแผนการจัดซื้อเมื่อไหร่อะไรครับอันนี้เป็นเป็นข้อบังคับที่ระเบียบกำหนดไว้นะครับอันนี้ถ้าไม่ทำขั้นตอนนี้ขั้นตอนอื่นก็จะเริ่มไม่ได้ ทีนี้พอขออนุมัติแผนแล้ว พัสดุก็ต้องไปเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้าง ตะกี้ตะกี้เผยแพร่ในทีนึงแล้วในในของรัฐบาลทีนี้ก็ต้องมาเผยแพร่ในเว็บไซต์ของ ของมหาวิทยาลัยมหิดล e-procurement system อีกอันหนึ่งแล้วก็ติดประกาศที่บอร์ดของพัสดุที่ที่คณะเวชศาสตร์เขตร้อนการเผยแพร่แผน ต้องต้องทำถึงสามสามที่นะครับแต่ละเรื่อง ซึ่งก็ ทุกทุกอย่างครับที่บอกว่าทำไมโปร่งใสก็สามารถเข้าไปดูได้ในทุกขั้นตอนที่ ในในเว็บไซต์ที่ที่ตามนี้นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนพอประกาศแผนเสร็จแล้วอีกขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นเป็นขั้นตอนการจัดทำรายละเอียดคุณสมบัติเฉพาะ ถ้าถ้าเป็นพวกครุภัณฑ์วัสดุก็เขาจะเรียกว่า รายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะ ถ้าเป็นพวกงานจ้างเหมางานจ้างบริการจ้างทำของเขาก็จะเรียกว่า ให้ให้จัดทำขอบเขตของงาน ส่วนถ้าเป็น งานปรับปรุงงานก่อสร้างก็ภาษาพัสดุเรียกแบบรูปรายการงานก่อสร้าง และก็ไปหาราคากลางของ พัสดุหรือ รายการที่กำหนดสเปคตัวนั้นไว้ครับ ซึ่งซึ่งทุกรายการ พัสดุที่ซื้อต้องมีราคากลางประกอบ ซึ่งเดี๋ยวแหล่งที่มาราคากลางเดี๋ยวเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปนะครับ ทีนี้ขั้นตอนละเอียดที่การจัดทำรายละเอียดเฉพาะก็ ถ้าถ้าวงเงินเกินห้าแสนก็ไปแต่งตั้งในระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์หนึ่งขั้นตอน ก็จะต่อไปก็ อันอันนี้จะเป็นตัวอย่างว่าเป็น มันมันมีสองขั้นตอนนะครับคือเป็นเป็นบันทึกขออนุมัติขั้นตอนหนึ่งแล้วก็ อีกขั้นตอนก็จะเป็นการทำคำสั่งก็ต้องทุกอย่างจะปรากฏอยู่ในระบบของ อิเล็กทรอนิกส์ของภาครัฐทั้งหมดนะครับ อันนี้เฉพาะที่เกินห้าแสนนะครับซึ่งซึ่งเขาบังคับต้องลง แล้วก็ หน้าที่ของคณะกรรมการกำหนด รายละเอียดโดยเฉพาะเวลางานพัสดุตั้ง คำสั่งเกี่ยวกับพวกนี้ไปก็ ในในคำสั่งก็จะกำหนด หน้าที่ไปก็ อย่างหน้าที่คร่าวๆก็ถ้าเป็นครุภัณฑ์ก็ ต้องไม่ระบุยี่ห้อหรือ แล้วก็ ไม่เอียงไป รายใดรายหนึ่งซึ่งซึ่งรายละเอียดมันก็จะจะยาว อันนี้ขอขอพูดคร่าวๆถ้า ถ้ายังไงก็กรรมการที่ได้รับแต่งตั้งก็สามารถดูในในคำสั่งไปได้ครับที่ที่ส่งไปให้ ซึ่งเวลา กรรมการทำเสร็จแล้วส่งมามันก็ส่งมาผ่านงานพัสดุให้ความเห็นซึ่งอาจอาจจะ ช่วยช่วยพี่นายทีว่าตรงนี้ เป็นแก้ไขได้ไหมถ้าเกิดว่า คิดว่าตรงไหนที่มันจะขัดในทางทางพัสดุก็จะให้ความเห็นสอบถามไป ซึ่งก็กรรมการก็ อาจจะพิจารณา ตามที่ที่เห็นสมควรนะครับ ต่อไปก็ก็เรื่องราคากลางที่ที่บอกว่าการจัดซื้อทุกอย่างทุกบห้าทุกที่ที่ส่งมาแม้จะถึงห้าแสนหรือไม่ไม่เท่าไหร่อันนี้ต้องมีราคากลางทุกทุกกรณีทุก ทุกรายการนะครับ แหล่งแหล่งที่มาของราคากลางก็อันนี้เป็นกฎหมายนะครับก็คือ ตามพรบมาตราสี่เขากำหนดไว้ว่า แต่ละเรื่องที่จะซื้อถ้า ถ้าถ้าเรื่องพวกนั้นเข้าเข้ากลุ่มไหนก็ ก็ต้องก็สามารถที่จะไปหาราคากลางจากแหล่งนั้นนะครับ อย่างเป็นงานก่อสร้างนี่ก็ เป็นเป็นวงเล็บหนึ่งตะกี้ครับที่ ขอขออนุญาตกลับไปก็คือก็วงเล็บหนึ่งก็ จะมีราคากลางที่คณะกรรมการเขากำหนดไว้ว่า อันนี้จะเป็นงานก่อสร้าง จะจะใช้ข้อนี้ แล้วก็ส่วนที่สองราคามาตร ราคาจากฐานข้อมูลอ้างอิงพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำอันนี้ถ้าถ้ารายการที่เราซื้อตรงก็ ก็ต้องใช้ตามตามแหล่งที่มานี้ หรือรายการที่สามแต่สำนักงานกำหนด หรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนดก็เราต้องใช้ตามนี้นะครับ ถ้าดูก็ประมาณนี้ครับ ถ้างานก่อสร้างก็ใช้วงเล็บหนึ่ง งานที่ ที่เป็น สำนักงบประมาณกำหนดแล้วอย่างเป็นชื่อครูพันธ์ตัวไหนที่ที่ตรงกับในในชื่อบัญชีของสำนักงานบอกว่า อันนี้จะต้องใช้ราคากลาง ตามที่เขากำหนดขนาดต่างๆ ที่เขากำหนดอันนี้เราก็ต้องไปใช้ วงเล็บสองวงเล็บสามนะครับ แล้วทีนี้ถ้าสุดท้ายไม่มี ก็ต้องไปสืบท้องตลาด แต่ถ้าสืบท้องตลาดก็อย่างน้อยก็ต้องสามรายที่ที่บอกว่าทำไมต้องที่พูดกันว่าทำไมต้องหาคู่เทียบคู่เทียบ อันนี้ก็คือสาเหตุตรงนี้นะครับที่ที่จะต้องมี ทีนี้ ตะกี้พอเราแต่งตั้งกรรมการให้ให้จัดทำรายละเอียดเฉพาะขอบเขตของงานหรือแบบรูปรายงานก่อสร้าง แล้วก็ทีนี้พอกรรมการทำเสร็จก็ต้องรายงานผลมาว่า งานงานที่ที่แต่งตั้งเนี่ย กำหนดสเปคเป็นอย่างนี้ราคากลาง สืบ ใช้วิธีการอย่างนี้อะไรเนี่ยครับคืออันนี้ตัวอย่างที่ผม ใส่เข้ามาจะเป็นงานก่อสร้างนะครับ งานก่อสร้างก็ กรรมการ จัดทำแบบรูปพอทำแบบเสร็จก็ทีก็ไปคิดราคาคำนวณราคากลางงานก่อสร้างก็ตามวงเล็บหนึ่งตะกี้เขาก็จะมีวิธีการว่า ราคา ของแต่ละชิ้นที่จะอยู่ในงานก่อสร้างเอาไป เอาจาก ที่ไหนที่ไหนมา ซึ่งตรงนั้นจะอยู่ในรายละเอียดทาง ส่วนใหญ่ก็กรรมการจะเป็นในงานกายภาพก็ก็จะ ชำนาญคล่องตัวคล่องตัวในเรื่องพวกนี้นะครับ ทีนี้ พอเสร็จทำราคากลางเสร็จแล้ว ก็ต้องเผยแพร่อีกที่ที่บอกว่าทุกอย่างต้องเปิดเผยโปร่งใสเงินของหลวง ทีนี้ก็ราคากลางที่กรรมการคำนวณมา ก็ต้องไปเผยแพร่ในระบบจัดซื้อจัดจ้าง ด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของรัฐบาล ซึ่ง ไฟล์ที่กรรมการทำไว้เนี่ยก็ต้องโหลดลงไปในทั้งหมด แล้วก็ ไม่พออีกที่หนึ่งก็เหมือนก็ต้องทำคู่กันนะครับ เขาบังคับว่าจะต้องทำในในเว็บไซต์ของรัฐบาลแล้ว ต้องไปทำในเว็บไซต์ของมหาลัยมหิดลอีก ซึ่งซึ่งเป็นข้อมูลข้อมูลเดียวกัน แต่ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะต้องทำสองสองสองหนในในรายการเดียว แต่แต่เบื้องต้นทราบว่าทางมหาลัยก็กำลังที่ ทำซอฟต์แวร์ใหม่ที่ที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ทำรอบเดียวแล้วสามารถ ลิงก์เข้าไปรวมกันได้ ซึ่งน่าจะอยู่ในกำลัง ร่าง ที โอ อาร์ งานอยู่นะครับ ทีนี้ พอเรื่องราคากลางเสร็จแล้วทีนี้จึงจะมาเข้าขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง การจัดซื้อจัดจ้างก็ตามระเบียบก็บอกต้องต้องมีรายงานขอซื้อขอจ้างรายงานขอซื้อขอจ้างก็จะมี เหตุผลความจำเป็น รายละเอียดของพัสดุที่จะซื้อวงเงินที่จะซื้อราคากลางแล้วก็วิธีที่จะซื้อ อีกอันก็คือ อีกอันก็คือแต่งตั้งกรรมการตรวจรับหรือว่ากรรมการดำเนินการจัดซื้อนะครับถ้า ถ้าก็ขึ้นกับวงเงินนะครับถ้า ถ้าวงเงิน เกินห้าแสนก็ต้องมีกรรมการจัดซื้อจัดจ้างขึ้นมาซึ่ง แต่ว่าถ้าต่ำกว่าห้าแสนก็เจ้าหน้าที่พัสดุก็เป็นคนจัดซื้อจัดจ้าง หรือว่าถึงแม้จะต่ำกว่าห้าแสนแต่ว่า พัสดุท่านที่ไม่ เจ้าหน้าที่ของพัสดุไม่ชำนาญก็อาจจะต้องตั้งเป็นกรรมการขึ้นมาเพื่อดำเนินการจัดซื้อนะครับ ซึ่งไอ้ไอ้การทำรายงานขอซื้อขอจ้างนี้ก็ ถ้าวงเงินไม่เกินหนึ่งแสนบาทอันนี้ ไม่ไม่ต้องไปทำในในระบบของของรัฐบาลเขาเขาอนุโลมให้อ่า ถ้าเป็น พวกมหาลัยหรือหน่วยงานในกำกับนี่จะให้ที่ไอการจัดซื้อไม่เกินหนึ่งแสนบาทเนี่ยไม่ต้องไปทำ แต่ถ้าเป็นพวกท้องถิ่นหรือองค์กรปกครองอื่นๆก็เอาที่ห้าหมื่นบาท ไม่ไม่ต้องลง ทีนี้ก็ รายงานแล้วแล้วพอรายงานขอซื้อ ขอจ้างถ้าถ้าในระบบ เอ็ม ยู ไอ พี ก็ที่เราเรียกกันว่า พี อาร์ ครับ ก็ พอเราได้บห้ามานะครับก็เนี่ยก็คือทำ พี อาร์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ ไป มีหน้าที่ไปเจรจาตกลงราคากับผู้ประกอบการก็คือตามใบเสนอราคาที่ ที่ท่านส่งมานั่นครับ แต่ว่าทางนี้ทางทางผมก็ต้องเจ้าหน้าที่น้องๆก็ต้องตรวจก่อนว่าคือคือระเบียบมันจะบังคับว่าไอ้การซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงเขาจะต้อง ให้จัดหาจาก ผู้ที่เป็น เอส เอ็ม อี ก่อน หากไม่มี หากไม่มีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็ จะต้อง ให้เหตุผลว่าทำไมที่เราไม่ซื้อจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วทีนี้ก็ จะต้องมีแบบบกศูนย์หนึ่งหรือหรือบกศูนย์หกแล้วแต่กรณีนะครับ ถ้าที่บอกตะเกียว่า เวลาจะทำ พี อาร์ อันหนึ่งก็ต้อง ตรวจก่อนว่า ผู้ที่จะขาย เป็น เอส เอ็ม อี ไหม สองก็ ไปทำไอ้แบบฟอร์มราคากลางขึ้นมา ไอ้ไอ้บกศูนย์หนึ่งอะไรเนี่ยครับที่ที่บอกว่าตะกี้ว่าทำไมต้องมี แล้วก็ถ้า ไอ้ไอ้บกสองศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ใช้งานก่อสร้างไอ้บกศูนย์หกใช้กับงานอื่นๆที่ไม่ใช่การก่อสร้างซึ่ง ซึ่งจะส่วนมากก็จะที่บอกว่าต้องมาหาสามราย เพื่อเพื่อเป็นเอกสารประกอบของบกศูนย์หกหรือว่า อาจจะว่าไม่ไม่หาสามรายก็ได้แต่ต้องไปหาประวัติการซื้อรายการนั้นถ้าหากว่าไม่เกินสองปี หลักเนี่ยเคยซื้ออยู่ก็สามารถอ้างเป็นราคากลางได้เพื่อเทียบกับการซื้อในแต่ละครั้งของใบเสนอราคาที่ที่ที่หน่วยงานส่งมานะครับ อันนี้ก็ให้ดูขั้นขั้นตอนที่ที่พูดตะกี้ครับว่า ว่าทำไมต้องต้องทำ ก็ก็อยู่ในระเบียบข้อยี่สิบสองนะครับ แล้วก็ก็จะอยู่ในทีนี้ก็จะทำเป็น พี อาร์ ในระบบ อี อาร์ พี ของของอ่ามหาลัยมหิดล อันนี้ก็คือแบบฟอร์มที่บอกครับตะกี้ราคากลางว่า ถ้าถ้าไม่มี อ่าถ้าถ้าถ้ามีในเคยซื้ออยู่ภายในสองปีงบประมาณก็ก็สามารถอ้างอิงได้แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปไปไป search ข้อมูลมาว่าของที่จะซื้อเนี่ยเคยซื้อใน ภายในสองปีประมาณราคาเท่าไหร่ก็ก็มาเป็นเป็นฐานเทียบในการซื้อแต่ละครั้งนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องพอ ซื้อแล้วนี่ก็ต้องประกาศอีกว่า ใครเป็นคนอันนี้พูดถึงกรณีหนึ่งหนึ่งแสนบาทก่อนนะครับไม่ไม่เกินหนึ่งแสนบาท คือพอตกลงซื้อคนนั้นก็ต้องประกาศว่า เราซื้อจากใคร เป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็ไปลงในในฟอร์มที่เขากำหนดให้ซึ่งกรณีที่วงเงินไม่เกินแสนเนี่ยเขาเขา อนุโลมให้ให้ลงเป็น อ่าเป็นรายไตรมาสได้ซึ่งก็ สามเดือนก็ ไปไปลงทีหนึ่งซึ่งก็จะต้องลงอีกทั้งในของระบบรัฐบาล แล้วก็ ไปลงในของ มหาลัยมหิดล ซึ่งทุกอย่างจะทำสองที่หมดเลยอันนี้ที่ที่ตอนนี้ที่จะเป็น ภาระที่ที่ว่าทำไมมัน มันช้าว่า มันไม่ได้ไม่ได้ทำที่เดียวต้องทำทั้งสองที่ครับ ทีนี้กรณี การจัดซื้อที่ตะกี้ไม่เกินแสนนะครับที่พูดแต่ทีนี้ ที่เกินแสน แต่ไม่เกินห้าแสนอันนี้ก็ใช้วิธีเฉพาะเจาะจง ที่แต่ตัวนี้ก็จะเพิ่มจากวิธีการแรกคือว่าอันนี้ต้องบังคับให้ ให้ งานพัสดุต้องลงใน อี จี พี แล้วก็ อี อาร์ พี อี จี พี ก็คือของรัฐบาลนะครับ อี อาร์ พี ก็คือของมหาลัยมหิดล นะตั้งแต่หนึ่งแสนขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยก็ จะจะวุ่นวายสองขั้นตอนนะครับต้องทำสองขั้นตอน ลักษณะงานก็จะเหมือนกับ กับของ ไม่เกินแสนแต่ว่าต้อง ทำสองที่นะครับเพิ่มเพิ่มของ อี จี พี อีกที่หนึ่ง ก็เหมือนกันครับก็พวก เอส เอ็ม อี อะไรพวกนี้ก็ ก็ต้อง ระบุถ้าจะไม่ถ้าสมมุติว่าหน่วยงานเลือกของบริษัทนั้นมาไม่อยู่ใน เอส เอ็ม อี ทางเจ้าที่พัสดุก็ต้อง เขียนในบันทึกรายงานว่าไม่ได้ซื้อจาก เอส เอ็ม อี เนื่องจากอะไรก็ต้องให้เหตุผลไป อันนี้ก็เป็นการ ขอความเห็นชอบนะครับ แล้วก็ตกลงซื้อจาก ทีนี้ก็ พอ อันนี้คือคือตกลงซื้อแล้วนะครับว่าซื้อจากใคร ทีนี้พอตกลงซื้อแล้วว่าใครก็ต้องไปทำประกาศผู้ชนะ ว่าว่าคนนั้นอีกว่า ว่าใครเป็นคน ชนะในรายการซื้อที่แต่ละรายการนี้นะครับ ก็ อันนี้ลงสองที่อีกเหมือนกันก็คือต้อง แต่อันนี้ไม่ได้ลงเป็นไตรมาสนะครับ รายการต่อรายการ ก็ก็ต้องไปลงณตอนนั้นเลยเมื่อเมื่อตกลงซื้อแล้วก็ประกาศ ต้องไปลงในของ อี จี พี ที่แล้วก็ของไม่ดนอีกหนึ่งที่นะครับ ทีนี้ไอ้ไอ้กรณีการจัดซื้อที่เป็นวงเงินเกินห้าแสนวงเงินเกินห้าแสนเนี่ยถ้าตามระเบียบก็ บังบังคับให้ให้เราใช้เป็น e-bidding ก่อนนะครับ นอกจากว่า รายการนั้นจะมีข้อกำหนดพิเศษอื่นๆที่ที่ไม่ต้อง e-bidding ได้ อันนั้นก็คือ มีหัวข้อย่อยอีก ถ้าถ้าสินค้าพวกนั้นมีผู้ขายรายเดียวหรือว่าเป็นความจำเป็น อะไรที่ที่เป็นเหตุผลก็ก็ไม่สามารถ bidding ได้ไม่ก็ไม่ต้องทำการ bidding ได้นะครับ ขั้นตอนการ bidding ก็ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ จะทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็จะทำรายละเอียดคุณเฉพาะขอบเขตของงาน เราก็ ทำรายงานขอซื้อขอจ้างอะไรเหมือนเหมือนขั้นตอนนู้นครับ เพียงแต่ว่าอันนี้จะจะยากตรงที่ว่าจะต้องอยู่ในรูปกรรมการต่างๆ แล้วก็ ให้ ก่อนที่ก่อนที่จะประกาศก็ต้อง นำร่างประกาศ ไอเขาเรียกว่าประกาศร่างทีวาตัวนี้ก็คือว่าให้คนอื่นเขาให้ สาธารณชนเขาวิจารณ์ก่อนไม่ไม่น้อยกว่าสามวันทำการนะครับ อย่าง ถ้าที่อย่างเรา ทำสเปคอะไรขึ้นมา การจะประกวดราคาทีหนึ่งก็ต้องส่งขึ้นไป ให้สาธารณชนเขาวิจารณ์กัน ถ้าเขาไม่วิจารณ์ก็ก็สามารถดำเนินการขั้นตอนต่อไปได้ไอ ไอการนำร่างทีวาขึ้นไปประกาศนี่ก็ก็เหมือนเดิมก็สองที่เหมือนกันในของ เว็บไซต์ของรัฐบาลแล้วก็ ของมหาลัยมหิดลนะครับ ทีนี้ก็ พอ ขั้นตอนการให้เขาวิจารณ์แล้วเสร็จสิ้นไปแล้วสามวันถ้าไม่มีใครวิจารณ์ก็ ทีนี้ก็สามารถดำเนินการประกาศ ประกวดราคาเผยแพร่ให้เขายื่นข้อเสนอได้เลยนะครับ ซึ่ง ระยะเวลาของการประกาศเนี่ยก็ก็มี เรื่องของวงเงินแล้วก็วันมาเกี่ยวข้องก็ถ้าไม่เกินห้าล้านก็ประกาศประมาณห้าวันก็ได้ครับ แล้วก็ถ้า ไม่เกินสิบล้านนี่ก็ประกาศไม่น้อยกว่าสิบวัน วงเงินเกินไม่เกินห้าสิบล้านก็สิบสองวันก็ ไม่มีตามอันนี้เป็นเป็นระเบียบที่บังคับนะครับว่าทำไมต้องประกาศกี่วัน ซึ่งซึ่งเป็นวันทำการด้วยนะครับ ทีนี้ ก็ทุกอย่างก็ต้องไปประกาศในของรัฐบาลกับของมหิดลให้ดูว่า เวลาทำก็ต้องทำสองที่ตามนี้นะครับ เป็นขั้นตอนต่อไป ตะกี้เราประกาศแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ พอครบกำหนดวันก็จะมีการเข้ามายื่นข้อเสนอของของผู้เสนอราคาในระบบ ของรัฐบาลนะครับทีนี้เจ้าหน้าที่พัสดุก็ ดาวน์โหลดเอกสารที่ที่ ผู้เสนอราคายื่นเข้ามาเพื่อให้กรรมการเป็นผู้พิจารณาตรวจสอบแล้วก็คัดเลือกนะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับในในระบบ อี จี พี ซึ่งซึ่งตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่พัสดุจะเป็นคน เข้าไปให้แล้วก็ ดาวน์โหลดเอกสารให้กรรมการแล้วก็ที่บอกว่าจะต้องนัดหมายกรรมการพิจารณาวันไหนอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็ถ้ากรรมการเลือกแล้ว ว่าเจ้านี้ถูก ตามมีคุณสมบัติถูกต้องเสนอของถูกต้องก็เลือกก็ ต้องทำรายงานผลการพิจารณาแล้วก็ขออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างในระบบ อี จี พี นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมก็ ใครที่ชนะก็ต้อง ใครเราเลือกใครก็ต้องประกาศเขาว่าเขาเป็นผู้ชนะรายการนี้ก็สองที่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของรัฐบาลแล้วก็ใน เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ แล้วก็อย่าง e-bidding เนี่ยมี ขั้นตอนเพิ่มมาอีกคือ ผู้ที่ยื่นเราก็ต้องแจ้งเขามีรายละเอียดว่า คุณไม่ผ่านเพราะอะไรคุณผ่านเพราะอะไรทุกรายที่ยื่นเข้ามาเราก็ต้องแจ้งเขาซึ่งอันนี้จะแจ้งโดยประธานกรรมการ ตะกี้เป็นเป็นเรื่องจัดซื้อจัดจ้างในใน ในวงเงินต่างๆครับทีนี้ มันมันมี พัสดุอะไรที่ที่ไม่ไม่ต้องทำมห้าไม่ต้อง ทำกระบวนการให้ยุ่งยากตะกี้ก็ก็มีอยู่อยู่สองกรณีนะครับที่ที่มหาลัยมหิดลกำหนดให้ให้ให้ทำ ทำได้ก็คือการ หนึ่งก็คือเป็นการ จัดซื้อจัดจ้างวิธีเฉพาะเจาะจงวงเงินไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท กรณีจำเป็นเร่งด่วนไม่ได้คาดหมายไว้ก่อน อันอันนี้ไม่ไม่ต้องทำบห้าไม่ต้องทำ พัสดุก็ไม่ต้องไปทำรายงานก่อซื้อก่อจ้างอะไรทุกอย่าง แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่เกินเฉพาะไม่เกินแสนนะครับแล้วก็ ของที่จะซื้อหรือบริการที่จะจ้างต้องต้องเข้าสามข้อก็คือว่า ต้องมีเหตุเกิด เหตุฉุกเฉินนะครับในระหว่างปฏิบัติงานแล้วก็ พอเกิดเหตุนั้นก็ จะทำบห้าหรือว่าอะไรเนี่ยสืบหาจากใครเนี่ยไม่ทันแน่อันนี้ก็เข้าข้อที่สอง แล้วก็ข้อที่สามถ้าว่าไม่ซื้อ โดยเร่งด่วนนี่ก็ต้องเสียหายแน่นอนกับงานหรืออะไรของที่ที่ปฏิบัติอันนี้ก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องทำบห้านะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ที่ไม่ต้องทำบห้าไม่ต้องไปให้พัสดุทำเป็นรายการก่อซื้อก่อจ้างอะไรพวกนี้ก็เป็นการซื้อ จ้างเกี่ยวกับงานบริหารการบริหารงานนะครับ การใช้จ่ายในการอบรมการจัดงานต่างๆอันนี้ ได้ไม่เกินหมื่นนะครับแต่แล้วก็ และนะครับไม่ ต้องเป็นไอ้พัสดุสิบห้ารายการที่กำหนด โดย คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างตามวหนึ่งหนึ่งเก้านะครับอันนี้ก็ได้เฉพาะดังนี้นะครับก็คือว่าค่าใช้จ่ายในการเตรียมการรับเสด็จ ค่าผ่านพุ่ม แล้วก็ค่าการจัดประชุมอย่างเงี้ยอย่างนี้อันนี้ถ้าเป็นการซื้อจ้างอย่างจัดประชุมนี้ก็ไม่ต้องครับ ค่าของขวัญค่าของที่ระลึก มีมีสองอย่างเป็นในโอกาสต่างๆแล้วก็แสดงความยินดีแล้วก็ค่าโล่ อันอันนี้เคยเคยเวียนไปนะครับว่าว่ามีค่าอะไรบ้างที่ก็ค่าน้ำดื่มค่าอะไรพวกนี้ครับ ทีนี้ก็พอได้ของแล้วก็ต้องทำสัญญาใบสั่งนี่ก็ก็ถ้าไม่เกินแสนก็ทำใน อของมหาลัยอย่างเดียวแต่ถ้า ถ้าเกินแสนก็ ทำ ทั้งในของมหาลัยแล้วก็ของ รัฐบาลด้วยนะครับ อย่างอย่างกรณี ออกใบสั่งซื้อใบสั่งจ้างแล้วหน่วยหน่วยงานจะจะทราบได้ไงก็คือทาง พัสดุก็จะใส่ไปใน พี พี โอ ใบสั่งตัวนั้นในระบบสารบัญให้นะครับสามารถดูได้ว่าความคืบหน้าตอนนี้ใบใบสั่งออกแล้วแล้วยังกำหนดส่งของวันไหนก็จะอยู่ในนั้นนะครับ กรณีการจัดซื้อจัดจ้างเกินห้าแสนอันนี้ต้องบังคับเป็นสัญญานะครับต้องทำสัญญาตามแบบที่ระเบียบกำหนดในระบบ อี จี พี นะครับมาบันทึกใน อี อาร์ พี เอ็ม ยู อี อาร์ พี แซฟของมหิดลเพื่อการเบิกจ่ายประกอบ ส่วนเรื่องการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุก็ เป็นเป็นโอกาสหน้าอีกครั้งนะครับอันนี้เฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างครับ ขอบคุณครับ